อาหารแพลนต์เบสดีต่อสุขภาพมากกว่าเนื้อสัตว์หรือไม่ มีกลุ่มบุคคลใดที่ควรระมัดระวังบ้าง ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานหลักสูตรโภชนาการและการกำหนดอาหาร สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ผลิตภัณฑ์จากพืชในปัจจุบันนี้อาจจะเป็นที่ได้รับความสนใจกันมาก ที่อาจจะมีความสำคัญและดีกว่าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นั้นจะไม่ดี
เมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์จากพืช จุดเด่นที่สำคัญคือใยอาหารและแร่ธาตุบางชนิด โดยเฉพาะอาหารที่ไม่ค่อยได้ผ่านการแปรรูป
ก็คือการกินพืชผักต่างๆ แพลนต์เบสที่เป็น whole food เนี่ยในที่นี้หมายถึงว่าผ่านกระบวนการแปรรูปน้อย ก็อาจจะกินลักษณะที่เป็นผักสดผลไม้สด หรือว่ามีการปรุงแต่งแต่น้อย
กับผลิตภัณฑ์จากพืชที่หลายคนเรียกว่า แพลนต์เบส
ซึ่งจริงๆก็ต้องมองว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มาแรงในปัจจุบันนี้ ในแง่ของการเลียนแบบอาหารเนื้อสัตว์โดยที่มาจากพืช เอาพืชผักต่างๆนั้นมาสกัดทำให้ได้เป็นตัววัตถุดิบและนำวัตถุดิบต่างๆเหล่านั้นกลับมาผสมใหม่มาปรุงแต่งใหม่ทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ซึ่งอาจจะมีหน้าตาคล้ายคลึงกับผลิตภัณฑ์สัตว์มากขึ้น แต่ว่าเบสของมันหรือว่าฐานของมันมาจากพืชผัก
แล้วจริงๆระหว่างพืชกับผลิตภัณฑ์จากพืช แบบไหนส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่ากันครับ
ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากพืชในลักษณะที่ยังเป็น whole food นั้นจะทำให้ร่างกายเราได้ปริมาณของใยอาหารเนี่ยมากกว่าเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างชัดเจน โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นพวกพืชผักก็จะทำให้ได้พวกแร่ธาตุโพแทสเซียมต่างๆ ซึ่งอาจจะมีการศึกษาที่พบว่าการกินผลิตภัณฑ์จากพืชเนี่ยมากขึ้นนะคะจะช่วยในการควบคุมในโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD ได้ดีขึ้นแต่ไม่ได้หมายถึงผลิตภัณฑ์จากพืชที่ไปสกัดทำให้ได้โปรตีนออกมาจากพืชผสมกลับมาใหม่ ที่จะทำให้ได้ตัวผลิตภัณฑ์ที่อาจจะคล้ายคลึงกับเนื้อสัตว์ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในกลุ่มตรงนั้นยังไม่ได้มีการศึกษายืนยันถึงผลประโยชน์ทางด้านสุขภาพอย่างแท้จริง ว่าร่างกายจะสามารถย่อยดูดซึม และเอาไปใช้เนี่ยได้เหมือนกับผลิตภัณฑ์เดิมหรือไม่อย่างไร ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในการศึกษาดูว่าจะสามารถช่วยตอบและเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้บริโภคจริงหรือไม่
เนื้อสัตว์แพลนต์เบสดีต่อสุขภาพไหมครับ
ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบและองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ถ้าหากว่าในส่วนของเนื้อสัตว์ตรงนั้นเองเนี่ย อย่างเช่นถ้าหากมาจากพวกแป้งสาลีเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่มีส่วนประกอบของอย่างอื่น ก็จะทำให้ได้โปรตีนสัดส่วนของกรดอะมิโนต่าง ๆ เนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในส่วนของเนื้อสัตว์เองเนี่ยมักจะมีแร่ธาตุเหล็กที่ร่างกายย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ดี ก็ไม่มี
อาจารย์มีคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังเลือกกินอาหารแพลนต์เบส
ในปัจจุบันเนี่ยคนมักจะกินเนื้อสัตว์ที่มากเกิน แล้วก็เนื้อสัตว์ที่กินส่วนใหญ่มักจะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงด้วย ก็จะทำให้ความสมดุลของหมวดหมู่ของอาหารเนี่ยหายไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของการขาดใยอาหาร ดังนั้นเนี่ยการกินผลิตภัณฑ์จากพืชนะคะ โดยที่เป็นโฮลฟู้ดเนี่ยมากขึ้น กินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีสำหรับท่านที่นิยมบริโภคผลิตภัณฑ์จากพืชเป็นหลักและแทบจะไม่บริโภคผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เลยก็ต้องให้ความสำคัญกับการกินพวกพืชเนี่ยให้เกิดความสมดุลของปริมาณของโปรตีนและกรดอะมิโนที่อยู่ในโปรตีนก็คือการที่จะต้องกินพวกธัญพืชพวกทานตะวันร่วมกับพวกถั่วนะคะโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกถั่วเหลืองในปริมาณที่มีความเหมาะสมสำหรับคนหนุ่มสาวคนอยู่ในช่วงผู้ใหญ่การรับประทานพืชผักเนี่ยมากขึ้นรับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยให้น้อยลงจะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
รวมถึงข้อพึงตระหนักสำหรับผู้รับประทานแพลนต์เบสแต่ละช่วงวัย
แพลนต์เบสโดยที่ไม่กินเนื้อสัตว์เลยเนี่ยอยากจะให้ระวังในกลุ่มบุคคลบางกลุ่มก็คือในเด็กที่กำลังเจริญเติบโตโดยเฉพาะในเด็กที่เล็กมากๆนะคะการได้รับแต่เป็น plant-based โดยที่ไม่ได้รับเนื้อสัตว์เลยนี่เองเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการขาดพวกสารอาหารบางอย่างโดยเฉพาะแร่ธาตุเนี่ยเหล็กได้และในอีกกลุ่มหญิงตั้งครรภ์รับประทานอาหารที่ให้เกิดความสมดุลกับความต้องการของร่างกายเพื่อเด็กในครรภ์นั้นยังเป็นส่วนที่มีความสำคัญและในอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้สูงอายุ 70 หรือ 80 ขึ้นไปการย่อยอาหารเนี่ยอาจจะมีความเสื่อมตามอายุการได้รับแต่ plant-based เพียงอย่างเดียวอาจจะทำให้การขาดของสารอาหารต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับในวัยหนุ่มสาว
เลือกรับประทานอย่างเข้าใจทั้งปลอดภัยและได้ประโยชน์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์